สวัสดีครับ ถิ่นอีสานบ้านหนองครกสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนครับ มาพ้อกันอีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ถิ่นอีสานสิพากิน ต้ม ตับ ไก่พี่น้องนี่พี่น้องเฮ็ดได้แล้วใหม่ๆ <laughs> มาพี่น้องมา มื้อนี้มีแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ กันติดคอเพิ่นว่า แล้วก็ไอ้มะเขือมะแตงผักกาดคือเก่าพี่น้องมาพี่น้อง จ่ำแจ่วก่อนคำแรกอืม อืมแซ่บพี่น้อง แจ่วก็แซ่บแล้ว ตามด้วยน้ำต้ม อืม โอ้ เข้าทางผมมือเก่า <laughs> นี่พี่น้อง โอ้แซ่บ จ่ำแจ่วก่อนพี่น้อง นี่ต้มตับไก่เลยพี่น้องเด้อ โอ้ ที่ติดคอคือเพิ่นว่าละ มาพี่น้องมา หมักแตง แก้เผ็ด พี่น้องอีกตอนหนึ่ง ต้องจำน้ำจิ้มก่อนพี่น้องกันติดคอพี่น้อง อืม ก็คือกินไก่ต้มไข่ย่างเฮาเลยพี่น้อง เขามีซอสโอ้ยกินไปติดคอดีขนาด <laughs> อืม อันนี้คือกันพี่น้อง <laughs> อืม ครับ ข้าวเหนียวพี่น้อง มะเขือพี่น้อง อืม แก้เผ็ด อืม แซ่บดีอยู่พี่น้องมาเลย นี่คือกินน้ำ ข้าวแลงเลยพี่น้อง อืม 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 ตับมันพี่น้อง กินน้ำพ่วง <laughs> อืม แจ่วพี่น้อง โอ้ อืม แซ่บดีพี่น้อง พวกมันสิมีหัวใจพร้อมเลยพี่น้องเนี่ย อืม สิมีหัวใจพร้อม นี่ละ มองจับ อืม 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 น้อง โอ้ยแซ่บคักมื้อนี้ ก็แซ่บคือมื้อแล้วเนาะคันหิว <laughs> อืม โอ้ย อันนี้เป็นตับรวมนะพี่น้อง ทั้งหัวใจทั้ง ตับมันรวมกันเลย ว้า นี่พี่น้องจิ้มแจ่ว อืม แซ่บสุดยอดพี่น้องมันเนี่ย แซ่บคือเก่า อืม เอา แซ่บพี่น้อง อืม จ้ำแจ่วลงไปเลยพี่น้อง จ้ำลงไปลึกๆ <laughs> นี่ อืม เอาพี่น้องแซ่บดีเนาะมื้อนี้ต้มตับไก่พี่น้อง ก็มีหมักแตงมีหยังเฮาเนี่ยละ แซ่บดีพี่น้องโอ้ยก่อนอื่นถิ่นอีสานขอขอขอบพระคุณหลายเด้อครับเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้กับถิ่นอีสาน ถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณจากใจครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ